สบายดีสบายดีพี่น้อง
ไอ้เด็ก
มื้อนี้บ่ได้ไปเขาย่าดาเก็บผักเสียน
เปล่า คันกี้กูเรียกมันยอบ
ผักเสียนดอง วันนั้นหนูกินคนเดียวแม่เอ้ย
อะไร
เอ้ผักเสี้ยนแม่นั่นแหละ
เออนี่ก็จะทำอีกแล้วเอาไว้ถุงหนึ่งเผื่อยายแป้งเขาอยากให้เอาไป
กำลังเก็บข้างเรือนเพิ่น ผักเสี้ยนดอง แต่ถ้าเป็นตลาดหนูไม่กล้ากินนะแม่
โอ้แม่ก็กล้าซื้อกินเหมือนกันเลยเขาไม่ทำเหมือนเราเนี่ย
อันนี้
ไม่กล้าซดน้ำด้วย
อันนี้หนูใส่ชูรสนิดหนึ่ง <chuckles>
ผงเออ
ข้างบ้านเพิ่นเนาะโหระพาทำไมเยอะแท้แม่
ก็สองต้นมันร่วง
โอ
นี่แหละแม่โทนอันนี้ออกให้
้
นี่โหระพา
เยอะจนแบบ พี่น้องเอ้ย
กะเพรา
ถ้าไม่ใส่ตะนางไก่เข้าไปเขี่ยแต่ไม่มีไก่ให้เขี่ยดอก
ไม่มีหรอกมะพร้าวมีเลย
มะพร้าวแม่กำลังดกอยู่เนาะ
กะเพรา ต้องซื้อเขากินพอได้เก็บแกงนั่นแหละ
จ้ะ เมื่อคืนก็ร้อนร้อนพี่น้องจนออกมาอาบน้ำเทื่อหนึ่งโพดโพ
ก็มันเหลือแค่สองต้นมันก็ได้พันแล้วไม่ต้องไปซื้อนั่นหรอก
จ้ะ
แต่มัน
อันนี้มัน
ไอ้นั่นยังไม่เห็นขึ้นเลย
แม่อันนี้มันมันมากกว่าสองต้นนะแม่เป็น <laughs>
เออ ไอ้ไอ้ยี่รมยี่รายังไม่ขึ้นเลยนี่ ยังไม่เห็นขึ้นเลยไอ้เกี้ยวว่าแถวนั้นเก็บเมื่อวานไอ้สี่ห้าดอก
อืมพี่น้อง มันคือมากล่องข่อยคือมันลายแท้นี่เบิ่ง อืม มากกว่าสองต้นอีก
ไม่ค่อยได้กินหรอกแต่อยาก โรยๆเอาไว้นั่นแหละแต่ยี่ราไม่เห็นขึ้นเลยยังไม่เห็นขึ้น
พี่
ขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
บักหลายๆนะ ผักสวนครัวย่าดาเพิ่นพู้น
นี่แหละ
น้ำพริกกะทิแซ่บแน่นอน
ร่วงหมดแล้วก็เก็บกินจน
แซ่บไหมแม่หมักทุเรียนพี่น้องเอ้ย
ลูกใหญ่มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
บ่
เออ นี่ลูกเดียวมานี่ออกใหม่
ทุเรียน อืม
อันนี้ อันนี้เกหรือมั้งสุกไหม
มันเป็นยังไงแม่รสชาติ
รสชาติมันก็เปรี้ยวๆหวานๆ
บ่
อืม อันนี้ลูกน้อยลูกใหญ่มันร่วงหมดแล้วอ่ะไอ้นั้นไม่ได้ดูร่วงตั้งสองลูกสามลูก
ทุเรียนบ้านก็มี
เนี่ยแก้มะเร็งนะนี่ แก้โรคมะเร็ง
อ๋อ
ในเปรี้ยวเขาเอาอันนี้แหละไปชงกินทีละสามใบสามใบ
แก้โรคมะเร็งพี่น้องเอ้ย
ที่เรียกไม่ตัดโอ้ยเปรี้ยวไปว่าแม่อย่าตัดเธอ
สวยอยู่นะแม่
เขาหายไก่นี่แหละ
อืม
เปรี้ยว จะเป็นมะเร็งเต้านม
สวย
เดี๋ยวให้หมดไอ้นั่นหมด กอตะไคร้เลย
น้ำพริกกะทิ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งสวนเพิ่น
เต็มกอตะไคร้เขานั่นแหละ
สวนครัวย่าดาเพิ่น มันมากกว่า มันมากกว่าซาวต้นเด้อคุณแม่เอ้ย โหระพานี่ อืม เก็บผักเสี้ยนไปคั้นเพิ่นว่า อันที่ว่าเราเอาเมือพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้แล้ว อัน นี่หมู่มาต้นนี้แหละ แบบต้นมะกรูดน่ะ อันนี้ต้นมะนาวพี่น้องเอ้ย เอามาปลูกอยู่ลาวเพิ่นถอนให้ มังกร พี่น้องเอ้ยมีฮอดดอกกระเจียว
แม่เด็ดเอาบอก
อันนี้ก็มีเด้อใบผักชีใบเลื่อยนี่
ไป เอาไปไป
อืม
นี่นี่ต้น
ดอกกระเจียวแม่ทำ ดอกกระเจียวใช่ไหมแม่นี่
นี่ต้นเจียวทั้งหมดแถวนี้ เจียวแดงเจียวขาว
ตะ
นี่กำลังสวยลูกใหญ่ๆกว่านี้นี่แถวนี้น่ะนี่ พวกคุณคุณเขาเด็ดทิ้งหมด
<laughs> หลานค้ำหลานคูณ
เตะบอลด้วยอะไรด้วยเออไม่ปิดทางแล้วมาให้พวกคุณมาแล้ว
<laughs>
ไม่เหลือไม่ใช่อะไรหรอกเอาไว้ให้พวกมันนั่นแหละกิน เบิร์นนางพองจะไปแม่พุทธจะไปเงียบเนี่ยทิน
อืม น้ำกินเด้
เออ เป็นต้นมัน
ยาดามันกินมันน้อยหน่าบ่เป็น มีแต่ซุมเราละกินพี่น้องอืม
น้อยหนาหนัง นี่เลยเลยว่าจะตัดทิ้งก็เอาไว้ให้หลานไอ้
มัน
น้องน้ำมาเด็ดมาปมมาดูเรื่อย
เออ
เดี๋ยวมาถึงก็ดี ถ้าสุกเช่นว่าว่าย่าย่าย่าสุกแล้วเออสุกเอาไปเนี่ยข้างล่างหมดเลย
เออ
เด็ดทิ้งหมดเหลือแค่นี้เลย ตั้งเยอะน่ะ
แม่แต่ก่อนแม่มีต้นอะไรนะแม่ที่ว่าเอาไปลวกจิ้มอะ เหมือนดอกกระเจียวนะ ข่าบ่
แต่คนเยอะแถวนี้น่ะ
อันนี้ต้นดอกกระเจียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ที่น้ำท่วมเลยไปหมด
แม่น้องเมย์กิน อันนี้ไม่เป็นบ่ งาม
เจียวเจียวแดง
อืม
อันนี้เจียวขาว
อันนี้ อันนี้ขาวมั้งแม่สีขาว
นี่นี่ขาวนี่อันนี้เจียวแดงอันนี้เจียวแดง
อ๋อ ดอกกระเจียวเพิ่น
อันนี้ขาว อันนี้ดอกแดง มันจะมีดอกแดงดอกขาว อามาเครือคืนก็โอ้เยอะแยะ
ยานาง <laughs>
กินไม่ทัน
นี่ไงบ่าวหมีมาตอนปีที่แล้วโอ้กินกับตำปลาทูอร่อยเหาะเลย
เออ นั่นเลยว่าโอ้ ตอนนี้ยังไม่มีใครเก็บกินหรอกมันกินไม่ทัน
ผักเยอะเกิน
ขาตัวนี้
นี่ไง
ไม่หรอก มันร่วงกันเลยเออเออเก็บเก็บเอาไว้ใครอยากกินก็กิน เหลือแค่ปอนว่าเดี๋ยวจะมา
ตะไคร้ยายเหนียงถ้ายายเอิ้มไม่ถอนก็เหลือห้ากอ
มันเยอะแยะ
ไม่ต้องไปเก็บไกล
โรยจนแม่โรย
แต่ก่อนมันจะเป็นต้นขนุนพี่น้องเนี่ยต้นขนุนหน้าบ้านเนาะแล้วก็ต้นกระท้อน
นั่งคิดแม่ก็โรยโรยไหลไปนู่น ทำไอ้ไหลนี่โอ้เยอะแยะ
นี่ก็สวย
ลงไว้ใส่ถุง ใครอยากกินก็เอา
ผักเสี้ยนดอง
ใครอยากกินก็ไปเอาตู้เย็น ใส่เอาไว้ ไอเห็ดผึ้งยังยังไม่เห็นออกว่าทยาดูเห็ดผึ้งด้วยเด้อ ไอ้ผึ้งขมนะ
อืม นี่พี่น้องงามงาม
ค่ะ มันจะมีขึ้นน่ะ
ลายเห็ดก็ออกแล้วเมื่อเช้าหนูมองไปอู้เทนมาอู้แม่
คอยดูเด้อมันร้อนอย่างนี้นะ เห็ดเผาะน่ะมันจะออก
อยากกินเห็ดโคนเนี่ยหนูนี่
เห็ดโคนมันยากแถวเราน่ะ
เห็ดดอกขาวเนี่ย
โอ้ ยายเตงนะกินดีนะสดน้ำเออ
พี่
พอดีนั่นแหละ
ยิ่งสีงามพี่
นั่นเป็นโตก็ชุบเอาไว้นั่น เด็กๆทำไป ไม่กี่วันเลยนี่ถ้าฝนยิ่งยิ่งเยอะ ยิ่งฝนยิ่งสวย
ยิ่งเด็ดยิ่งขึ้นนะแม่
อืมยิ่งเด็ดยิ่งขึ้น แม่ไม่อยากให้มันออกดอกโกนนะถึงรีบดิบมันจะได้มันไม่เหนียว
ค่ะ
ไอ้เม็ด ไอ้นั้นไปตั้งเยอะไอ้พิน ทั้งดาวเรืองทั้งผักเสี้ยน เขาเอาไปปีก่อนนู้นว่าแม่ทำไมมันไม่ขึ้นน้ำท่วมมั้ง
อืมของ
ต้องโรยเอาไว้ก่อนว่าไม่รู้ไปไหนไม่เห็นมีสักต้นเลย
อืม
เอาไปตั้งครึ่งถุง ที่นั้นก็กินดีดี หมกปลาซิวโอ้ยอร่อยแม่สองคนก็ตะดี วันนั้นซื้อแค่ถุงเดียวถ้าซื้อสักสองถุงสามถุงก็ซื้อเสร็จตะเมลไปสักพักเขาก็โทรมาแม่ หนูไปหาแม่เลยเด้อชิบหาย
อืม
มึงอดไปทางนั้น
<laughs> แม่
ถ้ามันมันโปกแต่แรกแม่ก็จะซื้อเนี่ย
สวยมากเลยพี่น้อง
เอาไว้ลูกคุณนุ้ยเคลียเนี่ย จะเอาถุงมา
สวยมากเลย
โอ้
มะเขือก็ต้องกินกับตำปลาทูแหล้วเนาะแม่
จ้า คั่ว
จ้ะ อู้
วันนั้น
คั่ว
เอาไปผัด
เนาะแม่คั่วใส่หนูเนาะ
คั่วใส่หนูใส่นกเนี่ย
โอ้ นี่นะ
สองสามรอบแล้วคั่ว
ตำปลาทู จะงันจะงัน
ตำก็อร่อยแม่ตำมันไม่ไม่นั่นที่ไหนไม่คืนที่ไหน
มันยัง มันยังอ่อนอยู่ป่ะแม่
เออมันจะออกหวาน แม่ว่าตำไอ้ไอ้มะเขือคืนอร่อยกว่าไอ้มะเขือธรรมดา
จ้ะ
มะเขือธรรมดามันจะเยะๆอันนี้มัน อร่อย
ยิ่งเก็ด ยิ่ง ยิ่งเด็ดยิ่งออก
ว่าจะไม่เสร็จไม่ทำก็เสียดาย สาโรยจน อย่าปีกว่าเขาเสียดาย เขาโมโหเขากินไม่ได้
โอ้ยนอน <coughs>
ถ้ากินได้เขาก็โอ้ใส่พริกผงซดน้ำแม่งหมดเลยกว่า
เตื้อป่ะแม่ กินสำแรงนะ
เออ กี่เตื้อต้องต้องในสนุกหนูอย่าปี
เป็ด
ต้องเป็ด เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อน
ใส่หอบ เลยทางนี้นะพี่น้องอ่ะป๊าด พี่ พี่ เต็มหมดเลยท่านี้ ผักบุ้งโอ้ยคิดฮอดอีกระต่ายเด้ <coughs> อืม ถ้าเป็นดอกแล้วมันมันจะไม่แซ่บ <coughs> มาฮอดนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลก์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี